ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคล สืบต่อจากที่ได้พูดมาแล้ว จะได้พูดถึงมงคลข้อว่าการสงเคราะห์ บุตรและภรรยา บุตรและภรรยานั้น ในภาษาบาลีท่านใช้คำว่าปุตตทารักษะปุตตทาระ หมายถึงบุตรและทาระ ทาระนั้นก็หมายถึงภรรยาบุตรนั้นก็หมายถึงลูกนั่นเอง ก็เป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว <coughs> เมื่อมีมารดาบิดาแล้วก็มีบุตรธิดา คู่กันมา และในขณะเดียวกัน <coughs> ก็มี สามีภรรยาอีกคู่หนึ่ง คนที่อยู่กันในสังคม ก็มีความเกี่ยวเนื่องกัน โดยฐานะเป็นคุณพ่อคุณแม่บ้าง เป็นบุตรเป็นธิดาบ้าง ผู้ที่อยู่ในฐานะ <coughs> ใดก็ต้องทำฐานะนั้นให้สมบูรณ์ ให้บริบูรณ์เท่าที่สามารถจะพึงทำได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราสุดวิสัยที่จะทำได้แล้ว แล้วก็ไม่ทำเสีย ต้องนึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องทำหน้าที่ ของเราให้สมบูรณ์ เท่าที่เราสามารถจะทำได้ <coughs> มารดาบิดานั้น เป็นที่พึ่งพิงอาศัย ของบุตรธิดา บุตรธิดาเกิดมา ก็ถือมารดาเป็นที่พึ่งพิงอาศัย <coughs> อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่สิงสาราสัตว์ เมื่อยังเล็กยังน้อยอยู่ ก็ต้องอาศัย ผู้ที่เป็นแม่ ได้ชุบเลี้ยง แต่ว่าสิงสาราสัตว์นั้นมีแต่แม่เท่านั้นได้เลี้ยงได้ ไม่เหมือนกับมนุษย์ มนุษย์นี่มีทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อแม่นั้นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของบุตรธิดา มารดาบิดาจึงเหมือนกับเป็นร่มโพร่มไทร ของบุตรธิดา อย่างที่โบราณพูดว่า มารดาบิดาเป็นดุจร่มโพร่มไทร ที่ว่ามารดาบิดาเป็นดุจร่มโพร่มไทรนั้น <coughs> เพราะว่า ไม่มีที่ใด ที่จะให้ความร่มเย็นได้เท่ากับ มารดาบิดา มารดาบิดานั้นเป็นผู้ให้ความร่มเย็น แม้จะยากจนข้นแค้นสักแค่ไหนเพียงไรก็ตาม แต่ก็พอสามารถที่จะให้ความร่มเย็นแก่ลูกได้ <coughs> ถึงให้ได้ไม่เต็มที่ แต่ก็พอให้ได้ และบุตรธิดานั้น เมื่ออยู่กับมารดาบิดาก็รู้สึกว่ามีความร่มเย็นในใจไม่เหมือนกับอยู่กับบุคคลผู้อื่น มารดาบิดากับบุตรธิดาจึงเนื่องถึงกัน แต่โดยมาก ลูกๆมักจะติดแม่มากกว่าติดพ่อ ที่ลูกติดพ่อนั้นก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี แต่ส่วนใหญ่นั้นติดแม่แล้วก็กลัวพ่อ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามารดาบิดานะมารดานั้น เป็นผู้ให้นมเป็นผู้ให้ความอบอุ่น ลูกอยู่กับอกของแม่เป็นส่วนมาก คนโบราณใช้การเลี้ยงลูกด้วยนม ของตนเองโดยตรง แต่ในสมัยปัจจุบันนั่นเลี้ยงด้วยนมอย่างอื่น แม้จะเลี้ยงด้วยนมอย่างอื่น แต่ก็ยังกกลูกไว้ในอกนั่นเอง กกลูกไว้ที่อกการกกลูกไว้ที่อกนั้น <coughs> ก็ให้ความอบอุ่นแก่ลูก ให้ความอบอุ่นแก่ลูกลูกก็เกิดเป็นความรู้สึก พออยู่ที่อกของแม่บางที ก็ แสดงอาการให้ผู้ที่เป็นแม่นั้นรู้เลยทีเดียวว่าลูกมีความสุข ลูกร้องห่มร้องไห้ที่ไหนมาพอมาถึงอกแม่ก็หาย นี่ก็แสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่า แม่นั้นเป็นที่อบอุ่นของลูกจริงๆ ด้วยเหตุนี้แหละ ท่านผู้เป็นมารดาจึงต้องทำหน้าที่ทำรับภาระ เกี่ยวกับเรื่องลูกมากกว่าบิดาเป็นส่วนใหญ่ <coughs> แต่ไม่ใช่ทั้งหมดทีเดียว ท่านผู้เป็นบิดาก็ทำหน้าที่เอาใจใส่เหมือนกันแต่ว่า ท่านเป็นพ่อ ต้องไปสาะแสวงหา สิ่งต่างๆมาเป็นเครื่องจุบเลี้ยงเครื่องเป็นอยู่ โดยเฉพาะทรัพย์สินเงินทองก็ต้องไปหาทรัพย์สินเงินทองมาเพื่อ การเป็นการอยู่ของครอบครัว ภาระการเลี้ยงดูภายในจึงเป็นของแม่แม่กับลูก ใกล้ชิดสนิทสนมกันพูดอะไรจึงเข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชาย แต่ไม่เป็นกฎตายตัวทีเดียวนี่ว่าเป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากเป็นอย่างนี้ ท่านผู้เป็นมารดาจึง มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย ถึงลูก บางทีก็รู้สึกว่าท่านเป็นห่วงเป็นใยมากกว่าท่านผู้เป็นบิดาเสียอีก แท้ที่จริงก็พอกัน ไม่ว่าบิดาหรือมารดาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกเท่าๆกัน แต่ว่าการแสดงออกของมารดานั้นมากกว่าการแสดงออกของบิดา จึงเหมือนกับว่า มารดานั้นมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกมาก ส่วนบิดานั้นไม่มากเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบถึงความเรื่องนี้เป็นอย่างดีจึงได้ตรัสสอนไว้ ว่าเมื่อมีลูกแล้วก็จะต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์ได้ทรงแสดงไว้ ในพระสูตร ที่พรรณนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เห็นว่า ดูแลเอาใจใส่ในเวลาสมัยที่ควรจะดูแลเอาใจใส่ เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาก็ให้การเล่าเรียนศึกษา เมื่อควรแก่การที่ได้มีย่ามีเรือนก็จัดการให้มีย่ามีเรือนเมื่อควรที่จะให้มีได้รับมรดกไปปกครองให้มรดกไปปกครองไม่หวงแหนไว้ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้อย่างนี้ก็เหมือนกับว่า พระพุทธเจ้านั้นไปสอนเรื่องคนมีลูกมีเมีย ไม่น่าจะไปสอนในไม่น่าจะทรงสอนถึงอย่างนั้น แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้น ทรงเป็นโลกวิทู ทรงรู้แจ้งโลกทุกสิ่งทุกประการ และทรงมีน้ำพระทัยเมตตาปราณีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงได้ทรงวางหลักการต่างๆไว้เพื่อที่จะให้บุคคลได้ปฏิบัติต่อกัน เช่นมารดาบิดาก็ต้องรู้สึกว่าการเล่าเรียนศึกษาของบุตรธิดานั้นเป็นภาระอันใหญ่อย่างหนึ่ง จะต้องพยายามที่จะให้ได้ศึกษาเล่าเรียน ในเวลาที่เขามีการศึกษาเล่าเรียน ถ้าดูถึงการศึกษาเล่าเรียนในสมัยครั้งพุทธกาลแล้ว ก็จะเห็นว่าการศึกษาในสมัยโน้นไม่เหมือนกันในสมัยนี้ ในสมัยนี้มีการศึกษาต่างๆนานามากมายก่ายกองขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ทันแก่สมัยเช่นว่าต้องให้บุตร ธิดาได้ศึกษาเล่าเรียน การให้บุตรธิดาศึกษาเล่าเรียนนั้น บางท่านก็ทำได้โดยสะดวกบางท่านก็ทำไม่ได้สะดวก ด้วยเหตุหลายประการไม่ใช่ว่าเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นบางทีสามารถที่จะให้ได้ทรัพย์สินเงินทองมีแต่ว่าโรงเรียนไม่มี บางที โรงเรียนมีแต่มารดาบิดานั้นมีทรัพย์สินเงินทองไม่เพียงพอ จะให้ลูกไปเรียนหนังสือหรือเงินทองก็ไม่พออย่างนี้ก็มีเหมือนกัน แต่รวมความแล้วมารดาบิดานั้นก็ต้องให้การศึกษาเล่าเรียนแก่บุตรธิดา จะอย่างไรก็ตามการให้การศึกษาเล่าเรียนนั้น เมื่อทำได้แค่ไหนก็ต้องทำได้แค่นั้น จะให้เหมือนกันหมดทุกครอบครัวก็เป็นไปไม่ได้ เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบ้านเมืองของเราแล้วแต่กำลังของ มารดาบิดา มารดาบิดาบางท่านก็สามารถที่จะให้การศึกษา แก่ลูกๆได้อย่างเต็มที่บริบูรณ์ แต่บางท่านก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ให้การศึกษาได้แค่ไหนเพียงไรลูกก็ต้องทราบไปด้วย อย่าเกิดความน้อยอกน้อยใจว่าเรามีพ่อมีแม่ แล้วได้ให้การศึกษาแก่เราได้เพียงแค่นี้เท่านี้ ต้องนึกว่า ท่านเองนั้นน่ะท่านอยากให้ลูกเรียนเหมือนกันกับลูกคนอื่น คือลูกคนอื่นเขามีลูกแล้วให้เราเรียนศึกษา ไปอย่างนั้นอย่างนี้สูงแค่โน้นแค่นี้ แม้ ลูกของท่านท่านก็อยากให้ศึกษาอย่างนั้น แต่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายหลายอย่าง อย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นที่ว่า ท่านมีเงินมีทองอ้าวไม่มีโรงเรียนเสียแล้ว มีโรงเรียนท่านไม่มีเงินมีทองเสียแล้ว ไม่มีเงินไม่มีทองด้วยไม่มีโรงเรียนด้วย แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะส่งลูก ไปเล่าเรียนศึกษาในที่ใด ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็จะมีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง ว่าทางพระศาสนาเนี่ยช่วยได้มาก เด็กเล็กๆที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนเพราะขาดเหตุขาดปัจจัย ได้เข้ามาอาศัยพึ่งพาศาสนานี้ก็มีอยู่มาก ได้มาศึกษาเล่าเรียนทางพระทางเจ้า แล้วต่อมาก็ศึกษาสูงขึ้นไปและศึกษาลาเพศไปก็มี ผู้ที่ศึกษาลาเพศไปนั้น โดยความเป็นจริงแล้วบาง เป็นส่วนมาก ไม่มีสติปัญญาพอที่จะหาเงินทองมาเล่าเรียนศึกษาได้ มีโรงเรียนไม่มีเงินมีเงินไม่มีโรงเรียนดังกล่าวแล้วข้างต้น <coughs> แล้วก็พอดีได้ช่องทางพระศาสนาเติบใหญ่ขึ้นมา ได้อาศัยศาสนาเล่าเรียนศึกษาอาศัยศาสนากินอยู่ได้อาศัยศาสนา นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะศาสนาได้สงเคราะห์คน แต่ว่ามีข้อที่น่าคิดอยู่อย่างหนึ่ง คือมารดาบิดานั้นก็ต้องรู้จักบุญคุณของพระศาสนา และคนที่เติบใหญ่ไปพระศาสนานั้นก็ต้องรู้ว่า ศาสนาเป็นเหมือนพ่อศาสนาเป็นเหมือนแม่ หรืออย่างที่โบราณกล่าวว่า พระพุทธเจ้าเป็นเหมือนแม่พระธรรมเป็นเหมือนพ่อพระสงฆ์เป็นเหมือนพี่น้อง ถ้าเข้าใจกันให้ดีแล้วก็จะเห็นได้ว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่น้องอยู่ในตัวเสร็จ โดยเฉพาะคนที่ได้เจริญรุ่งเรืองมาโดยอาศัยทางพระทางเจ้า ไม่ควรที่จะลืมตัวเพราะว่า พระศาสนาพระเจ้านี้ ได้ <coughs> ให้ความอบอุ่น ชุบชีวิต ให้เป็นชีวิตที่มีความหมายขึ้นมา ชีวิตที่ไม่มีความหมายเพราะไม่มีปัจจัยต่างๆเกื้อหนุนแต่ได้อาศัยพระศาสนาเข้ามาช่วยอุ้มชูไว้เกื้อหนุนไว้ ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ในทางต่างๆ แม้จะศึกหาลาเพศก็เถอะ กล่าวได้ว่าได้พ้นจากปากเกี่ยวปากกา ไม่มีการศึกษาก็ได้มีการศึกษาขึ้น ให้ได้เล่าเรียนก็ได้เล่าเรียนขึ้นไม่รู้อะไรเลยก็ได้รู้ขึ้น นี่ก็เพราะอาศัยพระศาสนานั่นแหละเป็นหลัก เพราะฉะนั้น พระศาสนาจึงเป็นเหมือนพ่อแม่ ของคนที่ไม่มีหนทางอย่างอื่นนี่โดยเฉพาะในประเทศชาติบ้านเมืองของเราเป็นอย่างนี้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเป็นอย่างนี้ก็กล่าวได้ว่าพระศาสนานั้นช่วยมารดาบิดา พระศาสนานั้นช่วยลูกๆไม่ใช่ช่วยแต่พ่อแม่ช่วยไปจนกระทั่งถึงลูกได้ด้วย <coughs> แต่ว่าความมุ่งหมายของมงคลข้อนี้พระองค์ทรงสอนที่จะให้มารดาบิดานั้น มีความสำนึกในหน้าที่ ว่าเมื่อมีบุตรธิดาแล้วมีลูกๆแล้ว ก็ต้องชุบเลี้ยงลูกให้เต็มตามกำลังสติปัญญา ไม่ปล่อยปละละเลยให้เป็นไปตามยถากรรม และต้องพยายามที่จะหาทางให้ลูกตั้งอยู่ในศีลในธรรม ถ้าหากว่า ปล่อยให้ลูกเป็นไปตามยถากรรม และคอยที่จะส่งเสริมให้ลูกประพฤติไปในทางที่ผิดศีลผิดธรรมแล้วก็ชื่อว่าเป็นมารดาบิดาที่ไม่ดี มารดาบิดาที่ดีต้องส่งเสริมให้บุตรธิดานั้นมีศีลมีธรรม แม้จะเติบใหญ่ขึ้นไปแล้วก็ต้องคอยติดตามเรื่องความเป็นผู้มีศีลมีธรรม ไม่ใช่ว่าจะให้หลงละเลงไปตามโลกตามกระแสของโลกแล้วก็ไม่เอาใจใส่ไม่กวดขัน นี่ก็เป็นเรื่องของ การสงเคราะห์ บุตร เป็นเรื่องหนึ่งที่ในทางพระพุทธศาสนาสอนไว้คำว่าบุตรในที่นี้ รวมทั้งบุตรและธิดาคือลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย ได้แยกประเด็นออกมาพูดถึงเรื่องบุตร ธิดากับมารดาบิดาก่อนที่จะไปพูดถึงสามีภรรยา เพราะว่าเรื่องบุตรธิดากับมารดาบิดานั้น <coughs> มีความสำคัญมาก ในสังคม ไม่ว่าในการไหนๆ ได้พูดไปแล้วถึง หน้าที่ที่มารดาบิดาจะต้องปฏิบัติบำรุง บุตรดูแลบุตรธิดาของตน แต่ว่า